สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วเนาะที่ Kitsadagoodcar เช่นเคย
โอ้โห เนาะ จ้ะวันนี้ก็ปุ้ยแล้วก็อ้อมนะคะ จะพามาเป็นชมเลยแหละรถ SUV เลยล่ะค่ะ
เป็นสีดำทั้งคู่วันนี้สไตล์แบบ
เนาะ ใช่แล้ว
ใกล้เคียงกันเลยนะพี่นะ แต่ว่าเอ้ยเรามาดูก่อนว่าเรามี2แบรนด์2รุ่น2ยี่ห้อ2หลายเนี่ยสเปคให้ลูกค้าได้ลองเลือกชมกันเนาะเผื่อชอบ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เรามาในแบรนด์ของ Toyota และก็ Chevrolet ใช่ไหมคะพี่ทีนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณลูกค้าชม
อ่ะฮะ ใช่แล้วค่ะ ชมตัวนี้ก่อนเนาะ
Toyota ก่อน เพราะว่าตัวนี้ราคาไม่ถึง 500,000
ใช่แล้วค่ะ เป็นรถที่ใช้งานได้ 2 ระบบเนาะ กับตัวนี้เป็น
จ้ะ
Toyota Fortuner นะคะ เครื่อง 2.7V เนาะ
จ้ะ
อันนี้ติดแก๊ส LPG นะคะ ใช้งานได้ 2 ระบบ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะน้องอ้อม
ค่ะ ก็ราคาอยู่ที่ 459,000 บาทเนาะคันนี้ไป
459,000 บาท ดูหน้าตาของเขา อันนี้ที่เขาเรียกว่าหน้ายักษ์หรือเปล่าเนาะ อันนี้น่าจะเนี่ยค่ะที่ทุกคนหาอยู่นะคะ ตัวนี้
ค่ะ
มันจะเป็นโฉมปี 09 เครื่อง 2.7 นะคะ ถ้าใครที่หารถครอบครัวที่ราคาไม่ถึง 500,000 ก็นี่เลย
คันนี้เลยพี่
ก็เหมาะสำหรับที่ลูกค้าที่วิ่งทางไกล วิ่งทางต่างจังหวัดบ่อย
อือฮึ
ออกพบปะลูกค้าเนาะ
จ้ะ
วิ่งไปดูแลพ่อแม่ทุกเดือนต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะประหยัดน้ำมัน ใช้งานแบบ
เพราะว่าแนะนำว่าเป็น Fortuner หรือว่าเป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึง เพราะว่าเราสามารถไปกันได้หลายคน
บรรทุกของได้เยอะ
มัน เยอะกว่ารถเก๋งอะเอาง่ายๆถ้าในเรื่องของการบรรทุกการขับเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ เนาะ
เครื่องมันก็จะแรงกว่ารถเก๋ง
ใช่แล้ว
ด้วยอะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อนี่ ให้ดูหน้าตาของเขาหน่อย ก็เรียกได้ว่าสมบูรณ์เลยทีเดียว เป็นตัวนี้เป็นสีดำนะคะ ไม่ใช่สีเทาดำนะคะ
ค่ะ
เป็นสีดำเนาะไฟตัดหมอก คือทุกอย่างอยู่ครบ ไม่มีแตก ไม่มีหัก ตัว
เอาง่ายๆว่าเนี่ยค่อนข้างสวยเลยถ้าลูกค้ามาดูเนี่ยคันนี้ค่อนข้างสวยเลยพี่
ใช่แล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆซุ้มล้อที่แบบว่ากัน หินสะเก็ดหินเนาะ เวลาขึ้นเขาลงห้วย มีน้ำหนองอยู่บนถนน เวลาเราขับไปมันก็จะแบบว่าผ่านตรงเนี้ย มันจะไม่กระแทกกับตัวรถ นี่ อันนี้ก็แต่งเพิ่มมาก็คือแบบสวยมาก ก็ล้อแม็กยางทุกอย่างสมบูรณ์ อันนี้ก็จะเป็น standard จากโชว์รูมเลยเนาะ
ค่ะ
ให้ดูตรงบันได ให้ดูตรงบันไดข้างนะคะ อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นรถที่ตัวยกสูง ก็จะทำให้เราขึ้นลงได้สะดวกสบายเนาะ
ค่ะพี่
นี่ เริ่มมาเลย
กระจกข้างมีไฟ่แล้วมีไฟนะพี่นะคันนี้
ใช ไฟเลี้ยวบนกระจกมองข้าง
ไฟเลี้ยว
ใช
จ้ะมาแล้วก็ตัวนี้ที่ด้ามจับ
่ มือจับโครเมียม
โครเมียม
ใช่แล้วค่ะนี่ก็เรียกได้ว่าถ้าใครที่หาอยู่เนาะราคาแบบโอ้จับต้องได้ผ่อนสบายๆนะคะก็อยากแนะนำเป็นอีกหนึ่ง
อยากแนะนำเป็นคันนี้
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกรถ SUV ก็คือรถครอบครัวขนาดใหญ่เนาะ
คันนี้ถือว่าสวยเลยทีเดียวแล้วก็สภาพเครื่องสภาพช่วงล่างเนี่ยยังดีอยู่นะคะ
นี่ ใช่ค่ะ
ใน ส่วนของโตโยต้าเนาะ
ดูไฟของเขาก็อันนี้ก็จะใส่กรอบโครเมียมเพิ่มมานี่
เพิ่มความเท่ไปนิดนึงพี่
ใช่แล้วค่ะก็คือทุกอย่างก็สมบูรณ์อยากให้ดูภายในอะ
ไป
นี่เซ็นเซอร์ถอยครบไฟทุกอย่างครบตัวนี้เป็นตัว
จ้ะ
V ก็คือตัวท็อปสุดนั่นเองเนาะเบาะข้างหลังก็จะพับแยก ขึ้นมาได้ เวลาเราเก็บของบรรทุกของก็จะบรรทุกได้เยอะมากนี่ก็สีข้างในสะอาดเรียบร้อยนี่แหลกหลังคาบรรทุกของ
นี่มี แอราว
ได้เป็น100 โลเลยค่ะ อันนี้ก็ติดเพิ่มมาอันนี้ก็จากโชว์รูมป้ายแดงเลยทุกอย่างเดิมๆหมดเลย
อ่ะสตาร์ทให้เห็น
บอกได้เลย
มาเลยตัวนี้ภายในสี
สีเบจค่ะ
เบจนะคะแล้วก็ตัดด้วยลายไม้หน่อยนึงนะพี่เนาะเพิ่มความหรูหรานะ
ใช่ค่ะ
ออปชันนี่มาค่อนข้างเยอะค่อนข้างเต็มเลยทีเดียวนะคะนี่ ตัวคอนโซลด้านหน้าสีเทาตัดลายไม้เนาะ นี่เห็นไหมคะมีแอร์แบ็กคู่หน้า
ถึงบอกว่าเป็นรถปี 09 แต่สภาพของเขานี่อยากให้มาชมเนาะ
อยากให้มาชมเลย
ถ้าหาราคาไม่เกิน 500,000 แล้วเป็นรถSUV รถครอบครัวนะคือบอกได้เลยว่าสมบูรณ์มาก
ค่ะ
คือทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวิทยุไม่ว่าจะเป็นแอร์อันนี้ก็คือ standard จากโชว์รูมเลย
จ้ะ
นี่ให้ดู
อ่ะ
คอนโซลตรงกลาง
ให้ดูให้หมด มีที่วาง
ใช
ของมีเกี่ยร์อันนี้เป็นเกียร์
เพราะว่ามันเป็นรถอเนกประสงค์
อัตโนมัตินะคะนี่เก็บของได้เนาะอ่ะ
นี่ คือทุกอย่างก็สมบูรณ์ไม่มีแตกหักไม่มีอะไรเลยก็พร้อมใช้งานได้เลยแถมยังภายในตัวรถก็ค่อนข้างสะอาดเรียบร้อย
ไป ค่อนข้างสะอาดสะอ้านพี่เรียบร้อยดีมากๆนะ
ใช่แล้ว ถึงว่าจะเป็นรถเครื่องเบนซินแต่ว่ามันเป็นแบรนด์โตโยต้าหนึ่งแหละ
อ่ะ ใช่พี่
อะไหล่หาง่ายแน่นอน
แน่นอนพี่เพราะ
สองค่า maintenance ถูกแน่นอน
ถูกอีก
ไปที่ไหนรถพังที่ไหนมีปัญหาที่ไหนก็สามารถแวะเข้าไปที่แบบ
เข้าโตโยต้าเลย
ที่ศูนย์ที่อู่ที่โชว์รูมโตโยต้าได้เลยก็บอกได้ว่าอะไหล่ทุกอย่างมีหมดเลยอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลและว่าเราเดินทางไกลรถพังรถเสียจะมีปัญหาไหมและยิ่งเป็นเครื่องเบนซินโอ้โหจะจุกจิกไหมบอกได้เลยนะคะมันอยู่ที่เราดูแลรักษา
ใช่ค่ะพี่ มันไม่จุกจิกใช่ดูที่เราดูแลเลยคันนี้
อยู่ที่เราหมั่นดูแลเขานี่ เบาะ ข้างหลังโอ้โหนั่งสบายมาก
สบายไหมพี่สบายไหมถ้าสมมติว่าถ้านั่งไปต่างจังหวัดนั่งเป็นแบบว่า7-8 ชั่วโมงเงี้ยพี่หนูว่าสบายคันเนี้ย
โอ้โห ไม่เมื่อยเบาะรองรับสรีระ
ไม่เมื่อยเลย ใช่
เข้ากับโค้งรับกับตัวเรา เวลาเบาะข้างหลังก็จะแบบว่าหย่อนขาก็จะไม่เมื่อยเข่า
อือฮึ
แอร์ของเขาก็จะเป็นแอร์นี่เลย มี 3 ตอนใช่
มีหละ มีสามตอนสามจุดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบว่าให้
สามารถก็
ความเย็นทั่วถึงดีกว่าพี่ ถ้าอยู่ข้างหน้า
ปรับตรงนี้ได้เลย
ไม่นี่ไม่ไหว
ใช่แล้วก็ปรับตรงนี้ได้เนาะนั่งข้างหลังก็ปรับได้ ก็บอกได้เลยว่าคุ้มคันนี้สวย
จ้า
สภาพดี
อืม
ราคาไม่แพงแล้วก็ผ่อนนะคะ อันนี้ลูกค้าเงินเดือนสตาร์ทเริ่มต้นก็ขอ 12,000 บาทก่อนแล้วกัน
อ่ะโอเคค่ะพี่
12,000 บาทนะคะ ถ้ารายได้ไม่พอขอกู้ร่วมรายได้
โอ้ใช่พี่
รายได้ไม่พอขอกู้ร่วมรายได้ ตัวนี้ก็จะผ่อนได้สูงสุดก็คือ
อืม
60 เดือนก็คือ 5 ปีนั่นเองเนาะ
5 ปีอืม
ผ่อนอยู่ที่ราวๆประมาณเกือบ 9,000 กว่าบาท อยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทไม่ถึงหมื่นอะอยู่ราวๆนี้
9,000 กว่าบาทเนาะ จ้ะ ราวๆนี้เลย
ผ่อนได้ 5 ปีนะคะ เพราะว่าเป็นรถปี 09 แต่ก็ยังมีไฟแนนซ์รองรับอยู่ลูกค้าก็สามารถซื้อได้ทุกอาชีพเนาะ
ค่ะ อืม
อันนี้คันนี้มันบอกได้เลยว่าใช้งานได้ 2 ระบบ แต่ว่าเป็น ตัว LPG นะคะ เป็นแก๊ส LPG ใช้งานได้ 2 ระบบ มันจะเป็นถังโดนัทอยู่ใต้ท้อง
ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็คือหาอยู่แล้วแหละรถพวกแบบว่าแนว SUV แนวครอบครัวอะไรเงี้ย แต่ว่าเอ้ยไม่ค่อยมั่นใจว่าตัวเครื่องอะไรไปโดนอะไรมาไหมที่นี่บอกได้คำเดียวนะคะว่าไม่รับรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาเนาะให้ดูเลยสภาพ
อันนี้ก็จะให้ดูเพราะว่าเป็นเครื่องเบนซินก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นหัวฉีดเนาะ ก็ทุกอย่างสภาพเดิมๆหมดเลย ถ้าใครอยากรู้ว่าสวยจริงไหม สภาพที่เราพูดไปโอเคไหมก็อยากจะแนะนำอยากจะเชิญชวนเนาะให้ลูกค้าที่แบบว่ามองหาอยู่นะคะ มาเลยที่
ค่ะ
Kitsadagoodcar ของเรา
ค่ะ
กฤษดาก็มาไม่ยาก อยู่ติดถนนใหญ่ใกล้ๆเดอะมอลล์บางแคเป็นจุดหลักๆเลยเนาะ
ถ้ามาไม่ถูกก็โทรถามเซลล์หรือว่า
ใช่แล้ว
search GPS มาก็ได้พี่ เพราะว่าของเรา มีแน่นอน
ค่ะ
มาตามทาง
นี่เลย
GPS ได้เลยนะคะคันนี้
นี่ ย้ำอีกทีนะคะ Toyota Fortuner เครื่อง 2.7 เบนซิน ติดแก๊ส LPG นะคะ ตัวนี้ปี
ค่ะ
2009 ราคาอยู่ที่ 459,000 บาท
459,000 บาท
สำหรับ SUV ให้ดูเลยหน้าตาของเขากับตัวนี้เป็น Chevrolet Trailblazer เครื่อง
เบเซอร์จ้ะ
2.8 ดีเซลนะคะ ตัวนี้
ราคาอยู่ที่ 559,000 บาท
อันนี้ก็กระจังหน้าของเขาก็แต่งมาเพิ่มนี่ อันนี้คล้ายๆกันแมลง เวลาขับไป กระจังหน้าของเขาก็จะเป็น2ชั้นรังผึ้งโลโก้ คือทุกอย่างสมบูรณ์หมดเลยค่ะ นี่
เราเอามาให้ดูตัวนี้ก็คือให้ลูกค้าดูว่า
ใช่
เอ้ย เราก็มีนะตัวที่มันเป็นเครื่องดีเซลเนาะกำลังเครื่องดีๆ อะไรเงี้ยเชฟ่เราก็ยังมีอยู่อยากให้ลูกค้าดูว่าชอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช ดูไฟ
ใช่พี่
ไฟตัดหมอก ไฟ LED คือทุกอย่างครบหมดเลย ก็เพิ่มมาเป็นชุดแต่งก็คือหล่อๆเลยแหละ
ตัวนี้ก็ปี
นี่
14 เนาะพี่เนาะตัวนี้
ใช่แล้วค่ะ เป็นปี 2014 ไม่เก่าไม่ใหม่มาก ก็กำลังดี
จากกำลังกลางๆดีๆเลยเนาะพี่เนาะ
ราคาก็กำลังสวยๆเลย ก็ยังมีไฟแนนซ์รับจัดปกติทั่วไป
ใช่
ดอกเบี้ยก็เริ่มต้นที่ 3 บาทกว่าแล้วกันตัวนี้เนาะเพราะว่าเป็นแบรนด์ยุโรปก็ดาวเริ่มต้นที่
อ่ะใช่ตัวนี้
10% เช่นกัน
ค่ะพี่
ลูกค้าจะผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 หลักร้อยนะคะ ตัวนี้ ตีไป 10,700 ก็ได้ตัวนี้ผ่อนได้สูงสุด 72 เดือน
ค่ะ
ผ่อนเดือนละหมื่นก็อีกหลักร้อย
โอ้ถือว่าไม่แพงนะพี่นะรุ่นนี้
ใช่แล้วเดี๋ยวเรามาเรื่อยๆดูล้อดูแม็กนี่ <laughs> ดูได้เลยอันนี้ก็จะเป็น standard เดิมๆเลย ก็จะแต่งมานิดๆหน่อยๆเสริมความหล่อให้
ใช่ค่ะพี่
ดูยางดูแม็กดูอะไรทุกอย่าง
ตัวเนี้ยคือส่วนมากรถ SUV เนี่ยก็คือเขาก็มีบันไดข้างให้เพื่อให้ได้ขึ้นลงสะดวกยิ่งขึ้นยิ่งยกสูงก็จะยิ่งเดินเดินขึ้นเดินลงสะดวก
ใช่แล้วเพราะว่า เป็นรถตัว ยกสูง
จ้า
นี่คือทุกอย่างครบฟังก์ชันครบไฟเลี้ยวบนกระจกมองข้างกรอบยางประตูเป็นโครเมียมมีคิ้วกันสาดเนาะมือจับก็จะตัดโครเมียมนี่เลยค่ะ ให้ดูโห คือชุดแต่งรอบคันครบเลยค่ะ
ตัว
ไฟ
ใช่พี่ตัวเชฟเนี่ยข้อดีของมันคือเขาช่วงล่างเขาแน่นเขา ค่อนข้างแข็งแรงวัสดุอุปกรณ์อะไรเงี้ยค่อนข้างแข็งแรงเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
ถ้าขับถ้าอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนว่ายึดเกาะถนน
ดูอันนี้ชุดอุปกรณ์ทุกอย่างเบาะก็สามารถพับราบได้ 100% เลยก็ไว้เก็บของบรรทุกของได้เลย นี่ให้ดู บอกได้เลยทั้งสองคันที่เรามานำเสนอนี่เป็นรถที่ SUV ที่แบบว่าขนาดใหญ่มาก
ขนาดใหญ่มากเลยพี่
และก็กว้างมาก
ค่ะ
ให้ดูตรงนี่
ขอบประตูเห็นไหมพี่มีตัดเทามานิดนึงเพิ่มความแบบหรูหราให้กับตัวรถนะพี่เนาะแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านเพราะว่าคันนี้บอกได้คำเดียวว่าเรายังไม่ได้แบบทำความสะอาดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ตรงมือจงมือจับตัดโครเมียม
อืม
คอนโซลด้านหน้าสะอาดเรียบร้อยไม่มีรอยเปื้อนที่แบบว่าโอ้ยเอากาวติดตั้งพงตั้งพระอันนี้ไม่มีนะคะ
ไม่มีเลย
เดิมๆเลย
ใช่พี่
นี่เลยดูจากจอช่องแอร์
อืม
คือออปชั่นทั่วไปเลยแต่ส่วนใหญ่ตัวนี้จะเน้นเป็นแบบว่าดิจิตอลก็คือจะสังเกตได้ง่ายไฟเรืองแสงเต็มหน้าจอคือให้ดูให้แพนดูเลย
ใช่ค่อนข้างครบ ให้แพนดูเนี่ยเห็นไหมให้แพนดูเลยแล้วก็พวงมาลัย multifunction ด้วยพี่
ใช่ค่ะ
ถือว่ามาค่อนข้างครบเนาะแล้วก็ตัวนี้นี่เกียร์ออโต้เป็นโครเมียมเห็นป่ะพี่โครเมียมตัดเทา
ใช่
มีความแบบนี่วางของได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเหมือนเดิมเลยถ้าลูก
อือฮึ ก็ ยังสมบูรณ์อยู่ไม่มีรอยแตกหักใช้งานได้ปกติที่วางแก้วแล้วก็จะมีปุ่มฟังก์ชันต่างๆ
ใช่แล้วพี่ อืม
กันลื่น มีนี่เลย USB ที่ชาร์จแบตคือทุกอย่างครบหมดนะ
ใช่ มีทีวีครบ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นแอร์ของเขาก็จะปรับ
ปรับได้
แอร์จะเป็นแอร์ออโต้เป็นแอร์ดิจิตอลแล้ว
ออโต้ อืม
ก็ฟังก์ชันของเขาก็ไม่มีอะไรมาก ก็เบาะของเขาก็จะเป็นสีครีมสีครีมอ่อนๆดูแล้วก็ทำให้
สบายตาพี่
สบายตานี่
แล้ว
ให้ดูภายในตัวรถนะคะค่อนข้างสะอาดมีพรมรอบคัน ไฟติดทุกจุดแอร์ก็จะเป็นแอร์ราว แอร์อยู่บนหัวก็ปรับได้อยู่บนหัวเลยเหมือนกันทั่วไปรถ SUV เนาะ <laughs> โอ้โห บอกได้เลยค่ะ ใหม่เอี่ยม เครื่องเดิม 2.8 นี่ คือทุกอย่างยังอยู่รอยองรอยอาร์ค พัดลมตัวเครื่องไม่ว่าจะเป็นหม้อน้ำต่างๆ คือทุกอย่างสมบูรณ์ ไม่มีแตกหักฝาทุกอย่างครบ บอกได้เลยว่ารถสวยมากคันนี้ถ้าหาอยู่นะคะไม่พลาดนะคะ Chevrolet Trailblazer
รีบเข้ามาเลย
เครื่อง 2.8 ปี 2014 ราคา 559,000 บาทเนาะ อันนี้ก็ย้ำอีกทีค่ะ
ย้ำอีกที ย้ำอีกทีเนาะคันนี้เป็นโตโยต้านะคะ Fortuner ราคาอยู่ที่ 459,000 บาทเนาะคันนี้ป่ะ
จ้ะ เป็นเครื่อง
ใช่
2.7 เบนซินนะคะ ติดแก๊ส LPG ถังโดนัทใต้ท้อง
2 ระบบใช้เลยอ่ะ
ใช้งานได้ 2 ระบบใช่แล้ว
ส่วนคันนี้ค่ะ Chevrolet Trailblazer นะคะ 2.8 อ่ะราคาอยู่ที่
กับ ตัวนี้ใช่
559,000 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
คันนี้
ก็บ่งบอกได้เลยเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้ทั้ง 2 แบรนด์เนาะ
ใช่ค่ะพี่
ก็ดาวเริ่มต้นที่ 10% ทั้ง 2 คัน
10% ใช่
ก็ตัวนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาท ตัวนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 กับอีกหลักร้อย
10,000 อ่ะ
วันนี้ปุ้ยกับน้องอ้อมก็ต้องฝาก 2 คันนี้ไว้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ